สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้นะครับครูจะมาชี้แจงนะครับในเรื่องของแนวทางการสอบกลางภาคนะครับเนื่องด้วยเราไม่สามารถเดินทางมาสอบได้นะครับแล้วก็ไม่สามารถทำข้อสอบแบบปกติเหมือนที่เราเคยทำในทุกๆปีได้นะครับ วันนี้ก็เลยต้องเป็นการสอบแบบนำเสนอนะครับครูใช้วิธีการนำเสนอนะครับรายละเอียดมีดังนี้นะครับให้นักเรียนทุกห้องเรียนนะครับ ในชั้นม.2 ที่เรียนรายวิชานี้นะครับดูตามไปพร้อมๆกันเลยนะครับคำอธิบายนะครับอันแรกเลยก็คือให้นักเรียน แบ่งกลุ่มนะครับแบ่งกลุ่ม ห้องหนึ่งเนี่ยออกเป็น4กลุ่มก็จะได้ทั้งหมดกลุ่มละประมาณ10คนนะครับกลุ่มละประมาณ10คนก็ให้นักเรียนเลือกหัวข้อต่อไปนี้หรือให้นักเรียนคิดขึ้นมาใหม่ก็ได้นะครับแต่ให้สมเหตุสมผลนะครับเป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับ วิชาดนตรีนะครับเกี่ยวกับ สาระดนตรีนะครับ อย่างเช่นนะครับครูได้ยกตัวอย่างให้ก็คือเรื่องที่1นะครับหัวข้อพวกนี้เราจะเอาไปทำเป็นรายงานนะครับสรุปใจความสำคัญออกมานะครับโดยให้นักเรียนเนี่ย แต่ละกลุ่มนะครับ ได้ปรึกษากันนะครับเดี๋ยวครูจะบอกวิธีการว่านักเรียนต้องทำยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวครูยกตัวอย่างรายละเอียดนะครับหัวข้อ นะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้แต่ใครจะเอาหัวข้อพวกนี้ก็ได้นะครับแต่ห้ามซ้ำกันในห้องนะครับห้ามซ้ำกันในห้องอย่างเช่นนะครับข้อที่1ก็คือเรื่องเครื่องดนตรีไทย เครื่องดนตรีไทยแบ่งออกเป็นกี่ประเภทประเภทที่1คืออะไรบ้างอะไรบ้างนักเรียนก็ไปศึกษาข้อมูลมาแล้วก็มาเรียบเรียงให้เป็นรูปเล่มของรายงาน นะครับเครื่องดนตรีสากลนะครับ จะเป็นเครื่องดนตรี ในแต่ละภูมิภาคของประเทศไทยนะครับก็ประเทศไทยแบ่งออกเป็นกี่ภาคนักเรียนก็ไปดูนะครับไปดูมา แล้วก็นำมาสรุปนะครับ นำมาจัดทำเป็นรูปเล่มรายงานให้เหมาะสมนะครับ หรือจะเป็นประวัติ ความเป็นมาของดนตรีไทยนะครับ ครูต้องอธิบายก่อนว่าประวัติความเป็นมาของดนตรีไทยเนี่ยนะครับ จะมีอยู่หลายยุคหลายสมัยนะครับครูจะให้นักเรียนเนี่ยอย่างน้อย3ยุคขึ้นไปนะครับ ห้ามน้อยกว่า3ยุคนะครับสำหรับคนที่จะทำในเรื่องนี้นะครับกลุ่มที่จะทำในเรื่องนี้ ข้อที่5ก็คือประวัติดนตรีประวัติความเป็นมาของดนตรีสากลอันนี้ก็มีหลายยุคเหมือนกันนะครับ หลายยุคเหมือนกันก็อย่างน้อย3ยุคนะครับ ทีนี้ สุดท้ายที่ครูยกตัวอย่างมาก็คือประวัติความเป็นมาเฉพาะเครื่องดนตรีอย่างเช่น กีตาร์คนอาจจะทำประวัติกีตาร์มีลักษณะแบบไหนแบบไหน นะครับเกิดมาใน ปีไหนคริสตศักราชเท่าไหร่นะครับซึ่งเครื่องดนตรีที่ชื่อว่ากีตาร์เนี่ยก็จะเป็นเครื่องดนตรีสากลนะครับเป็นจัดอยู่ ในกลุ่มเครื่องดนตรีประเภทอะไร วิธีการเล่นยังไงนักเรียนก็ไปเจาะรายละเอียดตรงนั้นมาให้เป็นรูปเล่มรายงานขึ้นมา1เล่มนะครับต่อ1กลุ่ม นะครับอันนี้ก็คือหัวข้อที่ครูยกตัวอย่างมาให้นักเรียนสามารถเขียนตามนี้ได้เลยนะครับหรือ นักเรียนก็ อาจจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ หรือไม่ก็ บางคนเนี่ยอาจจะบางกลุ่มนะครับอาจจะคุยกันแล้วตกลงกันแล้วอาจจะไม่เอาหัวข้อตามนี้ก็ได้นะครับแต่ต้อง สมเหตุสมผลไม่สั้นเกินไปนะครับแล้วก็ไม่ยาวเกินไปเราก็วิเคราะห์จากหัวข้อพวกนี้ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับ หลักเกณฑ์ในการทำรายงานและ วิธีการนำเสนอนะครับซึ่งครูบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าการสอบจะสอบ แบบปกติไม่ได้นะครับจะเป็นเอา เขียนแบบข้อกาหรือเป็นข้อเขียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับครูใช้วิธีการสอบกลางภาคนะครับเนื่องด้วยเราไม่ได้เรียนกันเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับก็คือเราต้องแก้ปัญหาโดยวิธีการเราก็ต้องไปศึกษาเองนะครับแล้วก็มา present หรือว่านำเสนอให้คุณครูนะครับได้ฟัง นะครับแล้วก็ครูก็จะสรุปในแต่ละวันเนี่ยที่กลุ่มนี้นำ ครูก็จะสรุปให้นะครับว่าที่เพื่อนรายงานมาเนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมขาดเหลืออะไรนะครับ เกณฑ์นะครับก็จะเป็นไปตามนี้นะครับ ข้อที่1นะครับเมื่อนักเรียนแบ่งกลุ่มนะครับ4กลุ่มแล้วเนี่ยนะครับแต่ละกลุ่มให้ปรึกษากันโดยนะครับ ให้ปรึกษากันในไลน์กลุ่มของห้องเราก็ได้หรือนักเรียนจะไปเปิดกลุ่มแชท นะครับแชทมีทั้งเฟซบุ๊กนะครับหรือนักเรียนจะไปสร้างกลุ่มไลน์ก็ได้ไปทำ เป็นมีตก็ได้นะครับ วันนี้นะครับวันนี้วันที่นักเรียนได้ดูวิดีโอนี้แล้วเนี่ยนะครับครูส่งขึ้นไปวันนี้นะครับ นักเรียนต้องเขียน ชื่อนะครับนักเรียนไปสำรวจเพื่อนว่าในห้องเราเนี่ยมีใครบ้างฝากหัวหน้าห้องนะครับของแต่ละห้อง นะครับเป็นตัวแทนประสานงานบอกเพื่อนนะครับ คนไหนที่ไม่ได้อยู่ใน ไม่ค่อยได้นะโทรหาเพื่อนให้หน่อยนะครับว่าครูจะสอบแบบนี้ถ้าใครไม่มีชื่ออยู่ในกลุ่ม นะครับก็จะถือว่า นักเรียนขาดสอบกลางภาคแล้วก็จะไม่มีคะแนนนะครับ วันนี้นะครับวันที่นักเรียนได้ดูวิดีโอนี้แล้วเนี่ยนักเรียนให้เขียนชื่อนะครับ สมาชิก นะครับส่งให้ครูนะครับภายในวันนี้ที่นักเรียนดูวิดีโอนี้นะครับให้ จัดการมาให้เรียบร้อยอย่างช้าสุดนะครับไม่เกินวันพรุ่งนี้นะครับไม่เกินวันพรุ่งนี้หรือวันถัดไป นะครับ ต่อมา ข้อที่2นะครับข้อที่2นี้ให้นักเรียนนะครับให้นักเรียนปรึกษาการผ่านไลน์กลุ่มต่างๆนี่แหละนะครับหรือก่อตั้งกลุ่ม ขึ้นมาก็ได้เหมือนที่ครูได้แชร์นะครับรหัสไปเนี่ย นะครับห้ามนักเรียนนัดกันไปทำที่บ้าน คนไหนก็ตามนะครับถ้าเกิดว่าครูทราบหรือมีคนบอกว่าห้องนี้กลุ่มนี้ชื่อนี้ นะครับไปนั่งทำงานเป็นกลุ่มขออนุญาตผู้ปกครองไปว่าครูสั่งงานให้ทำเป็นกลุ่ม นะครับแล้วไปนั่ง ทำด้วยกันไม่ได้นะครับเราต้องทำผ่านระบบออนไลน์เท่านั้นนะครับถ้านักเรียนทำผิดเงื่อนไขนี้นะครับครูจะไม่ให้คะแนนแล้วก็จะหักคะแนนด้วยนะครับ <coughs> ถือว่าเป็นการเรียนแบบใหม่นะครับนักเรียนต้องลองศึกษานะครับถามว่าเป็นเรื่องยากไหมก็ไม่ยากเกินไปเพราะว่าเรามี โทรศัพท์มือถือแทบทุกคนนะครับ <coughs> ส่วนคนไหนไม่มีนะครับครูเชื่อว่าในบ้านเราเนี่ยต้องมีสักเครื่องนะครับเราก็ หยิบยืมของผู้ปกครองนะครับมาใช้ก่อนนะครับ <coughs> แล้วก็เน้นย้ำในข้อที่2นี้ว่านักเรียนต้อง ทำงานทางออนไลน์เท่านั้นนะครับเราอาจจะให้ตัวแทนที่มีความพร้อมในเรื่องของคอมพิวเตอร์นะครับหรือ มีเครื่องปริ้น นะครับ ก็ให้คนนั้นเป็นคนรวบรวมส่วนคนที่เหลือ9คนเนี่ยนะครับก็ อาจจะเอาไว้เราเป็นคน present งานไหมนะครับหรือเรา จะ ทำนู่นนี่นั่นช่วยเพื่อนเราก็แบ่งหน้าที่กันนะครับ ก็อยากให้เฉลี่ยด้วยนะครับว่าคนไหนที่มีคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับก็อยากให้อยู่กลุ่มที่มันกระจายออกไปไม่ใช่ว่าอยู่กลุ่มเดียวกันเรามีคอม10เครื่อง10คนอย่างเงี้ยนะครับเราไปอยู่กระจายอยู่กลุ่มที่เพื่อนเขาไม่มีนะครับ เพื่อนเขายังไม่พร้อมเนี่ยบางทีทำในโทรศัพท์นะครับบางทีมันก็ทำยากนะครับทำยาก <coughs> ถามว่าถ้าจะหาข้อมูลจากไหนมาทำเราก็ไป search หาในอินเทอร์เน็ตดูนะครับว่าเรื่องเกี่ยวกับรายงานพวกนี้มีอะไรบ้าง นะครับเพราะว่าครูก็จะใช้ วิธีการ นะครับสังเกตฟังจากที่เรา present มาคนที่จะมานำเสนอได้เนี่ยนะครับต้องเป็นคนที่มี ไปศึกษาเรื่องพวกนี้มาก่อนนะครับไปศึกษาเรื่องพวกนี้มาก่อนก็ต้องทำรายงาน นะครับ ก็ต้องมีการสรุปว่าเราจะพูดแบบนี้แบบนี้นะครับครูถึงจะให้คะแนนที่ดีนะครับคะแนนมีเกณฑ์ตั้งแต่พอใช้ดีแล้วก็ดีมากนะครับ ถ้าเกิดว่านักเรียนทำถั่วๆมาพอได้คะแนนครูก็จะให้พอใช้คะแนนสอบกลางภาคเรียนก็จะแค่พอใช้อันนี้เป็นการให้แบบเป็นกลุ่ม นะครับ ถ้ากลุ่มนี้ทำดี1คน present งานแค่1คนก็ได้แต่ต้องทำให้ดี นะครับครูก็จะให้คะแนนทุกคนในกลุ่มดีเหมือนกันนะครับเหมือนกันทั้งกลุ่ม <coughs> นะครับ ข้อที่2ถือว่ารับทราบนะครับ ต่อไปข้อที่3ข้อที่3เนี่ยนะครับครูเน้นย้ำไปที่ รายชื่อของสมาชิกในกลุ่มนะครับถ้าอย่างช้าสุดภายในสัปดาห์นี้ครูต้องรู้นะครับว่าเราอยู่กลุ่มไหนบ้างนะครับ เราทำรายงานหัวข้อรายงานเรื่องอะไรให้นักเรียนถ่ายรูปแล้วสร้างอัลบั้มไว้ที่ไลน์กลุ่มของห้องเรานะครับที่เป็นวิชาศิลปะศึกษา3สาระดนตรีเนี่ยนะครับของครูเนี่ยไลน์กลุ่มมีทุกห้องนะครับนักเรียนกดสร้างอัลบั้มแล้วถ่ายนะครับเอกสารที่เราเขียนไว้เขียนชื่อเพื่อนเขียนอะไรไว้เนี่ยนะครับแล้วก็เขียนหัวข้อของรายงานเนี่ยนะครับเข้าไปเก็บ นะครับโดยบอกว่าอันนี้คือของกลุ่มที่1สอบกลางภาคกลุ่มที่1หรือสอบกลางภาคกลุ่มที่2 3 4ประมาณนี้อัลบั้มของกลุ่มใครกลุ่มมันเดี๋ยวครูก็จะเข้าไปเช็คเองถ้าถึงเวลาภายในสัปดาห์นี้ยังไม่มีชื่อกลุ่มแสดงว่ากลุ่มนั้นมีปัญหาแน่นอนนะครับคนไหนยังไม่มีรายชื่อเนี่ย โอกาสที่จะได้เข้าสอบหรือมา present งานเนี่ยก็จะเปอร์เซ็นต์น้อยลงนะครับขอให้นักเรียนบอกต่อๆกันไปด้วยนะครับต่อไปข้อที่4นะครับอันนี้จะเป็นการบอกถึงว่าวิธีการส่งก็ให้แต่ละกลุ่มนะครับส่งไฟล์นะครับงานที่เราจะนำเสนอเนี่ยอาจจะเป็นรูปถ่ายหรือเป็นไฟล์งานเป็นไฟล์ PDF ไฟล์ Word ไฟล์ PowerPoint อะไรก็ได้ต่างๆเนี่ยก่อนวันที่จะ present หรือก่อนวันสอบใน1วันโดยการสอบนั้นจะสอบตามวันที่เราเรียนในคาบนะครับอย่างเช่นวันนี้คาบ5เราเรียนวันพุธอย่างเงี้ยเราก็เตรียมในวันนั้นแต่ต้องส่งไฟล์งานก่อนหน้านั้นก็คือก่อน1วันนะครับถามว่านักเรียนจะ present แบบไหนบ้างได้บ้างนะครับก็นักเรียนสามารถแชร์หน้าจอแบบนี้แบบที่คุณครูทำให้ดูเนี่ยได้ครูเอาโทรศัพท์แชร์หรือเอาโน้ตบุ๊กแชร์ทำได้หมดเลยนะครับแต่เราต้องเตรียมไฟล์ถ้าเป็นไฟล์รูปภาพเนี่ยนะครับในโทรศัพท์เราก็เตรียมไว้ถึงเวลาเราก็กดแชร์ขึ้นมาแล้วก็เราอาจจะซักซ้อมกับเพื่อนโดยไปเปิดกลุ่มมีตกับเพื่อนก่อนก็ได้นะครับเพื่อเวลามาทำจริงๆแล้วครูจะได้ไม่ต้องไปหักคะแนนในส่วนนั้นนะครับแล้วก็เป็นการไม่ให้มันเสียเวลาด้วยนะครับต่อไปวันสอบวันไหนนะครับข้อที่5ครูจะให้นำเสนอนะครับในห่วงระหว่างวันที่2ถึง6สิงหาคมถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงครูจะแจ้งไปในไลน์กลุ่มนะครับคนไหนมีปัญหาในเรื่องนู่นนี่นั่นหลายๆเรื่องก็ส่งตัวแทนนะครับทักแชทมาบอกอาจจะปรึกษาครูในแชทก็ได้นะครับทางส่วนตัวก็ได้ถ้าไม่อยากบอกลงกลุ่มนะครับโอเคต่อไปข้อสุดท้ายถ้ากลุ่มไหนหรือนักเรียนคนใดเนี่ยไม่สามารถทำตามข้อตกลงนี้ได้ถือว่าเป็นการขาดสอบกลางภาคนักเรียนก็จะไม่ได้คะแนนตรงนี้ไปนะครับไม่ได้คะแนนตรงนี้ไป ก็ต้องบอกก่อนว่า งานนี้นะครับเป็นงานที่นักเรียนสามารถศึกษาค้นคว้าได้เองนะครับได้เองแล้วก็เชื่อว่ามันไม่ใช่งานที่ยากอะไรนักเรียนเคยทำรายงานนะครับทุกคนอยู่แล้วเพียงแต่ว่าครูไม่ได้ให้ทำทุกคนแต่ให้ทำเป็นกลุ่มการทำรายงานเป็นกลุ่มนักเรียนต้องให้ความสำคัญว่า10คนกับ1คนนะครับนักเรียนจะทำแบบไหนละเอียดขนาดไหนนักเรียนก็อาจจะแบ่งสมมตินักเรียนเอา เรื่องเครื่องดนตรีไทยถามว่าเครื่องดนตรีไทยแบ่งออกเป็นกี่ประเภทแต่ว่าประเภทต่างกันที่อะไรอย่างเช่นเครื่องดีดสีตีเป่านะครับอันนี้สมมุตินะเราอาจจะแบ่งให้2คนไปทำเครื่องดีดมาอีก2คนไปทำเครื่องสีมาเครื่องตีมานะครับแล้วก็เอามารวมกันโดยก็ตั้ง2คนไว้อีกนะครับเป็นคนคอยรวบรวมนะครับแล้วก็หาคนที่สามารถพูดนะครับนำเสนอได้เป็นอย่างดีสามารถอธิบายในชั้นเรียนให้เพื่อนเข้าใจให้ครูเข้าใจได้กลุ่มนั้นก็จะได้คะแนนที่ดีนะครับเกณฑ์มี3ระดับปานกลางดีแล้วก็ดีมากนะครับคะแนนก็จะ3ระดับนะครับทุกคนจะได้คะแนนเท่ากันในกลุ่มยกเว้นแต่ว่า หัวหน้าหรือใครก็ตามในกลุ่มอาจจะแชทมาบอกครูส่วนตัวว่านายนี้คนนี้ไม่ทำกับเพื่อนเลยแต่ให้เอาชื่อเข้ามาเฉยๆคนนั้นอาจจะ ไม่ได้สักคะแนนถ้านักเรียนมีข้อสงสัยอะไรนอกเหนือจากนี้นะครับนักเรียนสามารถพิมพ์เข้ามาในไลน์กลุ่มได้เลยเดี๋ยวครูจะตอบนะครับไล่ตอบให้ก็จะมีประมาณนี้นะครับประมาณนี้อย่าลืมนะครับหัวหน้าห้องนะครับหัวหน้าห้องฝากหัวหน้าห้องเป็นตัวแทนเพื่อนในการประสานงานเราอาจจะมีรายชื่อของแต่ละคนอยู่แล้วเราก็เอามาดูว่ากลุ่มนี้จะมีใครบ้างแล้วก็ติ๊กติ๊กติ๊กหรือส่งแชร์เข้าไปในกลุ่มเราก็ได้นะครับว่าชื่อนี้ชื่อนี้อยู่ในกลุ่มไหนใครยังไม่มีชื่อในกลุ่มก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับหัวหน้าห้องนะครับถ้าก็เพื่อไม่ให้พวกเราเนี่ยนะครับไม่ให้พวกเราเนี่ยเสียผลประโยชน์บางคนเนี่ยเขาอาจจะมีปัญหา ในเรื่องของการติดต่อสื่อสารจริงๆแล้วพวกนั้นก็มันว่ากันไม่ได้นะครับแต่ครูจะอาศัยพวกเรานี่แหละติดต่อสื่อสารกันให้การสอบครั้งนี้นะครับประสบความสำเร็จนักเรียนมีโอกาสนะครับที่จะทำคะแนนได้เต็มนะครับได้เต็มครูก็ให้เต็มเลยในอนาคตนะครับเดือนถัดไปไม่รู้ว่าโลกจะหายไปตอนไหนอะไรเงี้ยนะครับนักเรียนก็ค่อยติดตามข่าวจากโรงเรียนอีกทีหนึ่งโดยเบื้องต้นครูก็จะให้นักเรียนนำเสนอแบบนี้นะครับเป็นกลุ่มนำเสนอทำเป็นรูปเล่มรายงาน เดี๋ยวเสริมอีกนิดนึงนะครับรูปเล่มรายงานเนี่ยนะครับให้นักเรียนทำให้เรียบร้อยนะครับมีหน้าปกมีคำนำสารบัญตามหลักการทำรายงานเชื่อว่านักเรียนคงได้เรียนมาแล้วหรือถ้านักเรียนจำไม่ได้นักเรียนไปดูรายงานนะครับที่เป็นวิชาการนะครับในเว็บไซต์ได้เลยนะครับเขามีหลายรูปแบบมากนะครับนักเรียนก็ไปดูนะครับก็จะเป็นหลักถ้าคนไหนพิมพ์คอมพิวเตอร์ได้ก็ยิ่งดีนะครับแต่ถ้าคนไหนไม่สามารถทำได้ก็ให้เขียนแล้วก็ถ่ายรูปตอนมานำเสนอก็ถ่ายรูปส่งครูนะครับทุกหน้านะครับทุกหน้ารวมถึงรายชื่อของสมาชิกให้เรียบร้อยนะครับให้เรียบร้อยโอเคครับก็ให้นักเรียนทำตามนี้นะครับทุกคนนะครับถ้าใครมีปัญหาอะไรนะครับก็แชทมาบอกในไลน์กลุ่มได้นะครับในการทำรายงานเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่า นะครับในข้อที่3นะครับในหน้านี้ข้อที่3นะครับข้อที่2นะครับข้อที่2ในกระบวนการการทำงานนะครับ รายงานพวกเราเนี่ยในกลุ่มมี10คนนะครับในกลุ่มมี10คนนักเรียนแต่ละกลุ่มมีวิธีการขั้นตอนในการทำงานแบบไหนนะครับอย่างเช่นเราไปเปิดกลุ่มมีตคุยกันเราก็แคปหน้าจอมานะครับ ครูก็จะมีคะแนนพิเศษในเรื่องของคะแนนความสามัคคีในกลุ่มให้นะครับครูก็จะดูภาพลักษณ์ทุกอย่าง นะครับแล้วก็จะเอามาเฉลี่ยว่านักเรียนกลุ่มนี้ นะครับจะได้คะแนนเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นนะถ้าเราไม่ได้ไปเปิดกลุ่มมิตรนะครับเราอาจจะโทรไลน์กันเป็นกลุ่มซึ่งมันสามารถทำได้อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นไลน์ Facebook เนี่ยเป็นกลุ่มเนี่ยนะครับนักเรียนก็ถ่ายรูปแคปหน้าจอมานะครับว่านักเรียนกำลังประชุมนะครับโดยให้เอารูปภาพพวกนี้นะครับขั้นตอนการทำงานพวกนี้นะครับมาใส่ในท้ายเล่มรายงานให้เรียบร้อยนะครับโดยเป็นอ้างอิงให้เรียบร้อยว่ากลุ่มนี้ทำงานนะครับขั้นตอนการทำงานแบบนี้แบบนี้นะครับเอามาใส่ท้ายเล่มได้เลยนะครับท้ายเล่มได้เลยนะครับอันนี้เพิ่มเติมนะครับครูก็จะพิจารณาเป็นพิเศษว่ากลุ่มนี้ควรที่จะได้คะแนนเต็มนะครับถ้ากลุ่มไหนไม่มีนะครับก็แสดงว่ากลุ่มนั้นอาจจะโยนงานให้เพื่อนให้เพื่อนไปทำเองอย่างเงี้ยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น กลุ่มไหนที่ทำช่วยกันอยู่แล้วอย่าลืมนะครับแคปหน้าจอเอาเข้าไปในรูปเล่มรายงานท้ายรูปเล่มรายงานเลยโอเคนะครับโอเคครับขอบใจนักเรียนทุกคนครับ